เสร็จไปแล้วนะคะในการจัดจานแบบที่สองนะคะ แล้วครูเอ็มก็จะพาทุกท่านนะคะ มาจัดจานน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ซึ่งผักที่เราจะใช้ในการจัดจานนะคะครูเอ็มก็จะนำมามีผักกูดนะคะ มีแตงกวา แครอท ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ แล้วก็มะระขี้นกนะคะ ที่ครูเอ็มจะนำมาจัดจานนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะครูเอ็มก็จะหั่นแตงกวานะคะ ออกเป็นท่อนนะคะ ท่อนหนึ่งเราจะใช้อยู่ประมาณสักสองเซนติเมตรนะคะ ค่ะ เมื่อเราหั่นแตงกวาเป็นท่อนอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะครูเอ็มก็จะนำมีดแกะสลักนะคะ แกะสลักฟันปลาด้วยการที่เอียงมีด สี่สิบห้า องศานะคะ แกะไปจน รอบแตงกวาเลยนะคะ เพื่อจะให้มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการแกะแตงกวานะคะลำดับต่อไปครูเอ็มจะสอนการแกะมะระขี้นกนะคะค่ะเราก็จะใช้มีดนะคะ ตัดขั้วออกไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะหั่นครึ่งของมะระนะคะ ค่ะเราก็จะใช้มีดแกะสลักนะคะ คว้านเมล็ดข้างในออกไปนะคะ เอียงมีด สี่สิบห้า องศาแล้วเราก็วนรอบ ค่ะแล้วเราก็จะเอียงมีด สี่สิบห้า องศาเหมือนกันค่ะทำให้เป็นกลีบสามเหลี่ยมนะคะ ค่อยๆกรีดลงไปนะคะ โดยกรีดลงไปประมาณสักครึ่งเซนนะคะ ค่ะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะทำสักประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะไปวางไว้บนจานน้ำพริกของเราค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแกะมะระขี้นกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นครูแอมก็จะนำไปแช่น้ำเกลือประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อลดความขมของมะระลงค่ะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ ซึ่งครูแอมก็จะทำง่ายๆเหมือนกันนะคะลำดับแรกเราจะตัด ขั้วมันออกก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่ตัดขั้วมะเขือเปราะออกไปแล้วนะคะครูแอมก็จะใช้มีดแกะสลักนะคะ เอียงมีด สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็จะ กรีดลงไปให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้จะเป็นลายง่ายๆเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะทำสลับกันให้เหมือนกากบาทนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยสักประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะคะ แล้วเราก็จะ ทีนี้ถ้าเราทำแค่นี้นะคะมันก็จะดูธรรมดาไปนะคะครูแอมก็เลยจะเพิ่มลวดลายขึ้นมาด้วยการที่ทำสับวางระหว่างตรงกลีบนะคะ เอียงมีด สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็กรีดเข้าไปให้เป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกันประมาณ สี่ถึงห้า ลูกค่ะ ค่ะแล้วครูแอมก็จะพาทุกท่านนะคะมาจัดจานน้ำพริกนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะซึ่งน้ำพริกวันนี้ที่ครูแอมนำมาก็จะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูนะคะแต่ว่าถ้าท่านใดไม่มีก็สามารถเป็นน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกลงเรือที่ทุกท่านมีก็ได้นะคะแล้วก็ครูแอมก็จะวางแตงกวาลงไปก่อนนะคะ วางไว้รอบๆถ้วยน้ำพริกนะคะ ซึ่งแตงกวาที่ครูแอมมีก็จะมีอยู่ประมาณห้าชิ้นนะคะ แล้วก็ครูแอมก็จะเลือกวางมะระขี้นกนะคะข้างแตงกวา นะคะแล้วก็จะจัด มุมเข้าไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกแครอทนะคะ ที่ควรจะนำมาจะได้ตัดกับสีเขียวของมะระนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นผักกูดนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะ นะคะเราก็จะวางลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเซตน้ำพริกนะคะ